คู่จิ้นยอดนิยม นุ๊กปาย เผยไม่ซีเรียสหากไม่ได้รับรางวัล นุ๊กปายเผยรู้สึกดีใจและเป็นเกียรติที่มีชื่อได้เข้าชิงรางวัลคู่จิ้นยอดนิยม ไม่ซีเรียสหากไม่ได้รับรางวัล หลังจากประกาศลดสถานะคู่จิ้นเหลือเพียงความเป็นเพื่อน 100% ระหว่างนุกธนดล สิริแวว และปายฉัตรนภา เขียวขำ หรือปายปายโอริโอ ที่ทำเอาแฟนคลับเสียดายไปตามๆกัน เพราะทั้งคู่ก็เคยเผยว่าได้ลองเปิดใจคุยกันแล้ว แต่สุดท้ายความสัมพันธ์แบบเพื่อนนั้นดีที่สุดแล้วค่ะ ล่าสุดทั้งคู่ได้มีชื่อเข้าชิงรางวัลสาขาคู่จิ้นยอดนิยม ของงานคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด 2565 ซึ่งทั้งสองก็ได้บอกว่า รู้สึกดีใจและเป็นเกียรติมากๆ ถึงแม้จะไม่ได้รางวัล หรือจะได้รางวัลทั้งคู่ก็ไม่ได้ซีเรียสเลย และดีใจที่แฟนคลับยังคงให้การต้อนรับอย่างดี ในการกลับมาครั้งนี้ ส่วนประเด็นเรื่องการลดสถานะคู่จิ้นนั้น ทั้งสองตอบว่าก็ยังคงอยู่ด้วยกันเหมือนเดิม ที่ต้องลดสถานะคู่จิ้นนั้น เพื่อให้มีการทำงานที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น เรื่องงานยังคงมีงานคู่ตลอดยกเว้นบางงานที่อาจมีงานเดี่ยวบ้าง ทางด้านปายปายที่เพิ่งรับปริญญาไปเจ้าตัวก็ยังรู้สึกดีใจมาก ทางด้านนุกไม่ได้มีของขวัญอะไรให้ แค่มาร่วมงานแสดงความยินดีเท่านั้นเองค่ะสำหรับเนื้อหาสาระก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ